ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเวลาสู้กับคนเท่ อืมตอนนี้ไม่ว่างที่จะดูขอลงแรงก่อน <laughs> กูก็ แรงตกกูมีแรงตั้งสองร้อยที่แรงสี่เวอร์แล้วเนี่ย มาสี่ ลดได้ลดเยอะด้วย อ๋อไม่รู้อ่ะ แต่ยังมันเอลฟ่าอยู่เลยอุ้ยมันเล่นปืนไม่เพชรค่ะ อันแน่อย่าเล่นระยะไกลเจ้าหนู ไม่ใช่ฉันเกลียด เฮ้ย ไม่คิดว่าจะยิงฉันได้ เฮ้ยอย่าหลบได้ ว้ายมันมาแล้ว อะไรอะไรหึอะไรเดี๋ยวจับ เดี๋ยวจับนะเดี๋ยวจับนะแน่แน่อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอา
อะไรอะไร
เอา
เป็นไรมากไหมนะเสียงโคตรดังเลย
จะตายจะตายเออเอออุ้ยอะไรวะเนี่ยคอมโบอะไรวะเนี่ยโอ้โหรอดได้
อาการหนักอาการหนัก
มันเก่ง
ไอผลอาการหนัก
เฮ้ยมันเก่งมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่นะ เราเจอคนถูก แรงมันน้อยกว่ากูนะเว้ยเออ เออแรงมันไม่ได้น้อยกว่ากูเลยมันเยอะกว่ากูด้วยซ้ำ
โอเค
เฮ้ยแรงมึงแค่สามแรงมึงแค่สามสามเองแต่มึงเก่งจังวะ
โอ้โอ้โอ้
อะไรเนี่ย แรงกูตั้งสองร้อยเลยด้วยจะมาแพ้คนพวกนี้ไม่ได้
อ้า
เสียงโคตรบิ้ว
พลเราเกิดมาโคตรเราตายอ่ะ เกิดมาแป๊บเดียวตาย
คนตายเลย
ทำไมอะ
เฮ้ย เหลือเหลือจานนึงตามตัดสินเราถูก
My mom would not
ถ้าตามไม่แพ้ก็แพ้เลย แต่ถ้าชนะก็ยัง
ก็เหมือนซีซีใช่ไหม
อ๋อฮะ แต่มันสองสองอะตอนเนี้ยมันสู้กันอย่างเงี้ย โอ้
ก็เปลี่ย
เรียบร้อยเปรียบแล้วเสียเปรียบแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเรียบร้อยโดน สวย มันเจ็บมันเจ็บเหลือครึ่งหลอด หลบแล้วก็ศูนย์ เฮ้ย อุ้ยอย่าโดนคอมโบมันอะคอมโบมัน ร้าย กูรันนิ่งแล้ว
ว้าว เออ
ตู้ม ตู้มเรียบร้อยเลือดเหลือหก ตาย เฮ้ยมันจะตายแล้วโคตรตึงอ่ะเฮ้ย เรียบร้อยชนะ
ใครชนะ คนแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตา ตาตัดสินตาตัดสิน เป็นยังไงดูคอมโบกัน ใครเปิดก่อนได้เปรียบ ไอเฮกอะไรวะ เฮ้ยใครเข้าดิส อุ้ยตึงว่ะตึงว่ะ เฮ้ยอ้าวชิต ว้าว จะยิงผม ผมเด็กดี
สวัสดีครับชมรม
อ้าว ลอย
ผมไลฟ์อยู่นะครับ คุณเป็นใครครับ
ตึ๊ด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 เรียบร้อยโดนโดนโดนเออโดนจับ
อยาก
เล่นด้วยดิ
ตู้เรียบร้อย
อยากไปโรงเรียนมากเลย ช่วงนี้อยากไปโรงเรียน
ไอ้หลบได้
อยู่ต่างกันเลย
<laughs> เบื่อ เบื่อบ้านเว้ยชีวิตเนี้ยเบื่อบ้าน
เราก็อยากเรียน
คิดไหมตื่นมาจับคอม ตื่นมาจับคอม แค่นี้
สกายมันชวนกูเล่นทุกวันในวอลเลย์บอลเลยกูจะกลายเป็น นักวอลเลย์บอลแห่งชาติแล้ว
เราไลฟ์อยู่
เออจริงดิเหมือนเหมือนเราเลย
ไม่เล่นอะเราเล่น
ตื่นมาแล้วก็ไม่มีอะไรทำ
เออเหมือนกันอะไม่มีอะไรทำเล่นเกมอะโทรโทรหาเพื่อนมันก็ไม่เหมือนเล่นกับเพื่อน
ชนะไอ้ไอ้หมาชนะ
เอาชนะเหรอ
แรงเพิ่มแล้วแรง
วันวันมัวแต่จัดคลิปอะ
นายจะเล่นแบบอะไร
เราเล่น Phantom Force อะเล่นในคอมอะ นายก็ไปเล่นกับพลดิ
เล่นด้วยแป๊บเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเล่นได้เหรอ Phantom Force อะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูก่อนไม่รู้ว่าแหลกเปล่า
ออยมีคอมเหรอ
Phantom Force is เกมในคอม เฮ้ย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 
ชนะ ตรงนี้
เฮ้ย หลบได้โอ้มาดิแรงหนึ่งร้อยจะมาสู้แรงพื้นบ้านอย่างแกได้ไง เออสี่สิบเอ็ดตัก
มี ใน มีแมปนี้ด้วย
live ไปเรื่อยๆเว้ย
อะไร ไปไอโซ ฟักกิ้งเฮก
อะไร
เดือดจังวะมันด่ากูเลยอะ
โอ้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  ไม่ มาเฟลอร์
ทรมาน คือตะโกนด่า
คนได้ถูกด่า
ใช้คอมโบโหด
โอ้ผมไม่อ่อนให้น้องๆเลยอ่ะ
เอ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะมึงแบบ วันนี้วันนี้เออ เฮ้ยแต่มันโหดนะเว้ยมันเล่นตามันเล่นผลเอาทีเดียวตายเลย
จริงเหรอ
โอ้โห มันคอมโบโหดเนี่ย
โหอยากไปเรียนน่ะ
มันโหด
อยากเรียน
อยากเรียนผมอยากเรียน
เลยอ่ะโคตรเยอะอะ สกายมาบอก
ต้องเพิ่มเสียงออยด่วนๆครับเพราะออยแบบเหมือนเด็กซึมเศร้าที่ไม่มีแรงครับ อ่ะไปเพิ่มเสียง
อุ้ยอุ้ยคอมโบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอพลเรามีทริคแล้วเว้ย ก็คือเราจะลดเสียงแกแล้วจะเพิ่มเสียงออยรัวๆเว้ย มาไปที่มิก
คนปรับ บอยที่เข้ามามันเสียงบอยมันเผลอปรับให้มันเบา
อ่า
อุ้ย
พลพูดมา
อะไรอะไร
ฮัลโหล
แล้ว
โอเค เสียงออยเป็นปกติแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราบอกก่อนนะพอดีว่าเราแอบคุยฉะนั้นมันเสียงเบาๆ
เอ้าทำไมแอบอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่า
มันมันออยมัน นอนแล้ว
my dad is come
เอ้า กลัวพ่อทำไมอ่ะ พ่อใจดี
โอ้โห
ก็ก็ออยดูว่า
แค่โพเองคนเดียวดิ
เอ้าทำไมอ่ะ พ่อใจดีจะตาย ซื้อการ์ดให้ทุกวันเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพ่อซื้อการ์ดให้ What What happened
ผมได้สู้กับมันอีกรอบไปนะ
อ้า
ซึ่งมัน
หนีมาดิ ปืนธรรมดาจะมาสู้กับ sniper เวอร์ชันอัปเกรดได้ไง
เป็น เป็น เป็นเป็นโรคกลัวกลัวบ้าน
เอากลัวพ่อทำไมอ่ะ พ่อใจดีจะตาย
ไม่
น่า
อุ้ย
พ่อแกน่ากลัวยังไง
อุ้ยทำไมมันหลบได้อุ้ยโป๊ะ
ใช่
เอาไง เอาไม้เรียวมาหวดเหรอ ฟับฟับฟับ
แต่บอกเลยนะ
เกิดมาแล้วไม่ใช่แล้ว
อะไรอะ
เฮ้ยถ้าเรามานี่เล่น
What
อุ้ยเรียบร้อยโดนคอมโบ
ถ้าถ้าเราพูดถ้าเราพูดเองต้องลบคลิปนั้นด้วยไม่ใช่หมายถึงคลิปที่ stream อะเพราะว่ามันเป็นความลับ
อ๋อได้ได้ได้ ไม่มีใครดูหรอกคลิปเราอะเรา stream เล่นๆเพื่อความสนุกของตัวเอง
เออ ว้าว
กูอยาก
อ๋อ
คนเพิ่งจะโดน
อะไรเนี่ย เกมเมอร์คุง ไม่
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอย่าฆ่าผมผมเด็กดี
นาเล่นนาเล่น
ว้าว
Roblox ตอนกี่โมงบ้างอะ
อู้ เรียบร้อย
ตามได้หมดอะ บางครั้งก็วาโลแรนต์กับพลใช่ไหมพล
อืม
แล้วก็ไอ้สกายเอ้แต่สกายมันหายไปไหนก็ไม่รู้
อืม
เออโดน
เราเราไม่น่าเล่นมันเราไม่น่าเล่นวันนี้ได้ว่ะ
ทำไมอะ What happened
ไม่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 คือเรา
เออเออ
คือส่วนใหญ่นะเราจะเล่นได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งวันแล้วเราเล่นไปแล้วไงตอนเช้า
โหย นายเสียโอกาสแล้วทำไมนะครอบครัวนายแบบเก็บกดโคตรไม่ฟรีเลยอะ
แล้วก็เนี่ยบ้านอยู่อยู่บ้านรู้สึกเศร้าและเหงา
ทำ why not ไม่ happy เลย
Yes นั่นก็เป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้เล่น Among Us ไม่ก็ตัดคลิปนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราทำได้ตลอด
Why you don't have to use FlipaClip ever you use Alight Motion
เพราะว่าหนึ่งนะ
ชนะ
FlipaClip เราอ่ะมันไม่ save งานให้เราบ่อยมากแล้วเวลาเราทำไปห้าร้อยกว่าเฟรมแล้วมันหายไปเหลือแค่ยี่สิบกว่าบางครั้งเราก็ท้อใจนะเลย
เออจริง จริงแหละเราทำไปแป๊บ
มันท้อหรือบางครั้งบางครั้งมันก็อาจจะอยากจะแบบหมั่นไส้เราทำให้สอง
เออเออ
layer เราหายไปเหลือแต่ layer ที่เราสเก็ตภาพ
เอา
ประมาณนั้นมันมันชอบแกล้งเราไม่ก็วันวันหนึ่งมันก็หายไปเลยหายไปทุกอันเลยแล้วก็ให้เราทำใหม่
เอา
มันมันแกล้งมันชั่ว เราก็เลยไป
เรียบร้อยเรียบร้อย
เราก็เลยไปใช้
เออ
Alight Motion แต่ว่า Alight Motion มันก็ประมาณเดียวกับ FlipaClip อะวันๆคลิปก็หายบ่อย
เหมือนกัน
ไม่ได้ save ไว้
มันหายบ่อยเราไปใช้ KineMaster กระตุกจนเข้าไม่ได้โอ้โห
ใช้ CapCut ดิแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ CapCut ลอง
ไม่ใช้ใช้ใช้เราใช้ CapCut แล้วแต่ว่าคือสิ่งที่ได้ตามมาคืออะไรรู้ไหม
อะไรอะ
คือเราเสียไปเลยหนึ่งกิกะไบต์
อุ้ย
What อะไร motion มัน
เพราะมันเกมมันเกมเยอะภาพ
อะไรโม
ภาพมันสวยอะไร
อะไร motion มันกินสเปคไง
เศร้าเลย ทางไหนนางน้อย
เสียงใครอะ
เสียงยากแต่ไม่ใช่นี่นะมีย่าสองคน
อ๋อ ดับเบิลย่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
ถถามหน่อยนะโต้นายตัดคลิปเราไปล้อเลียนนายใส่เครดิตให้เราได้ไหม
What? ลืมเราไม่ได้คิดอะไรมากหรอกหาอะไรทำ
ไม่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 หมายถึงแค่นายใส่เครดิตเราก็ไม่ว่าอะไรแล้วเพราะว่าถ้าเราว่านายเราก็โดนโดนด่าว่าบูลลี่อ่ะ
เฮ้ยเราไม่ได้แบบ
ถูกปะล่ะ
นายก็ไม่ต้องเดี๋ยวเราใส่ให้ถ้าเราเรียนอะ
อ่า
sorry
อ่ารอได้รอได้เลยไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ว่าอะไรนายแต่ว่าเราเขียนไว้แล้วว่าว่าใส่เครดิตไม่ก็
sorry sorry <laughs>
permission ก็คือความคิดของยู
คลิปนั้นเราไม่ได้ดูเห็นแล้วมันน่าสนใจแล้วเราก็
ไม่ไม่ไม่คือที่เราที่เราไปว่านายในครั้งนั้นคือเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าเจ้าของคนที่ collab กับเราไม่พอใจที่จะเอาไปตัดอย่างนั้นไง
ใครคอแลบอะ
แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนก็คน collab อ่ะคนที่นายเคยทำอ่ะเคยทำคลิปล้อเลียนอ่ะเนี่ยใช่ใช่คนนั้นเขาจะเขาเขาจะรายงานนายอ่ะละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะ
ไอไอแมวโง่อะนะ โดนมาหลายครั้งแล้วไม่ต้องกลัว
จริงๆเราก็ ว่าจริงๆเราจะรายงานนายก็ได้นะเว้ยแต่เราไม่ไม่กล้าที่เราพิมพ์ว่า stamp copyright เราก็ยังไม่ได้กดเพราะว่านายก็รู้ว่าเราไม่กล้า
มากล้าเถอะ
ขี้เกียจทำว่ะไม่อยากให้ช่องเพื่อนบิน
เฮ้ยเป็นไรอยากบินเอ้ยพูดเล่นพูดเล่นไม่อยากบินหรอก
เดี๋ยวให้
เอา
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้บอกอยากอยากวินใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่เอาอะอยากตก
อุ้ย
อยาก อยากดำน้ำมากกว่าไม่อยากบิน
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยแพ้ไป
เคย เคยเคยเล่นโบเคนโบนไอวีป่ะ
โอ้ อะไรอะเราไม่เคยเล่นนะ อะไรเนี่ยเด็กเนาะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเกมกระโดดตกเขาตาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เคยนะแล้วก็
ไอเกมนั้นเราเล่นได้ เราเราเล่นปลดล็อก Winter Horrorland ได้แล้วล่ะราคาหนึ่งล้าน
เราไม่เล่นอ่ะเราไม่ชอบเราเคยเล่นละ
ไม่ไม่ไม่กระโดดกระโดดทีนึงหน้าจอฟ้าเลยอะ
จริงเหรอทำไงอะเติม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือกระโดดอะในเกมนั้นนะมีจุดประสงค์คือกระโดดยังไงให้ตายแล้วให้ตายได้เหมือนให้กระดูกหักมากที่สุดแต่ว่ามันจะมีอีเวนต์บางอย่างมี
ไม่ตาย
อ๋อเหมือนเกมอ๋อไอเกม
อีเวนต์บางอย่างคือ
ใน Roblox
ไอเกมที่แบบ
มีจะใช่
มันจะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นหน้าผาใช่ไหม
ใช่ใช่
เคยเล่น
เราปลดเราปลดล็อกไปได้ไกลมากแล้ว เราปลดล็อกไปยัน Winter Horrorland เลยอะ
ไอที่พี่กระชายอยู่อะนะ
ใช่ที่พี่ราชาอยู่คลิปสุดท้ายอะ
อุ้ย
คือกระโดดตกทีนึงหน้าจอฟ้าเลยอะ
เอาโห แปลว่าก็
โคตรตึงเลยเพื่อน
เล่นมานานแล้วอะดิ
มันหนุกมากๆเลยแก้เบื่อได้ดี
เหรอ
เฮ้ยมันเลือดเต็มแล้วมันมัน
ส่วนใหญ่เล่นแต่ Phantom Force ไปแค่นี้ เกมยิงปืนชอบแต่เกมยิง
นานานา
ฮะ
วันวันนายทำอะไรบ้าง
ตื่นมาเล่นเกมอาบน้ำเล่นเกมแปรงฟันแล้วก็เขาเรียกนะเล่นกับไอ้พล
นี่โดนโดนฟันสด
<laughs>
พ่อนายไม่ว่า
อ่าแล้วพ่อ เราช่วยพ่อด้วย
อ๋อ เป็นคนดี
เออพ่อให้ช่วยตัดแอนิเมชันอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
โอ้ยกำลังควาย
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงวะ
โอ้ยคนแพ้นะไว้กระโดดรถเหล็ก
<laughs>
อะไรพ่อ
นาโต้ wants to kill Paul
อ่าได้เลย
ครับวันวีวันซีมอน
คือ Oh my god
ใช่สกายกูแรงตก
stop
โคตรกา
ชีวิตออนโศกเศร้ามากเลยเว้ย ตื่นมาทำอะไรไม่ได้เล่นเล่นเกมได้แค่ครั้งเดียวอะ
จอยจอยเข้ามาไอ้พลจอยเข้ามา ไอ้พล
ไม่เอา
วันวัน
จอยเข้ามา
ตัวเลข
วันวันวันทำอะไรไม่ได้เลย
ไอ้พลจอย
ฮะ
ไอ้พลเรียกวอลเลย์บอลกัน
ทำอะไรไม่ค่อยได้
เราคุยกับเพื่อน
เรียกวอลเลย์บอลกัน
อ๋อ
คุยกับเพื่อน
สวยดีคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
น่าน่าจะพูดทำไมเนี่ย
แบตเรามีแบตเรามีเท่าไหร่เดี๋ยวเราดูก่อนเผื่อเราจะโหลด Roblox ในโทรศัพท์แป๊บ
วันวีวันกัน
ไม่ได้ยินเสียงโอ้ยได้ยินแต่เสียงเด็ก พลังการเปล่งเสียงระดับ
เอกปู
เฮ้ย
จอยมาซีมอน
โอ้ไม่นะวันนี้ไม่น่าได้แบตเหลือสี่สิบกว่า
อ๋อมี double ย่า
ชีวิตอนาถ
เฮ้ยสี่สิบสี่สิบทำไมโหลดทำไมสี่สิบโหลดไม่ได้อะ
อนาถอนาถมาก อนาถอนาถ
ทำไมสี่สิบ
อนาถคูณสี่
ทำไมโหลดไม่ได้อะ What why not
ดาบยาวอ่ะดาบยาว
ถามหน่อยนนายเคยมี moment ที่เอ่อผู้ปกครองให้อ่านหนังสือไหม
ไม่ก็เคยนะ น่าเบื่อ
Who you playing with? Huh?
สกายไม่ลงแรงนะ
Who you playing with?
ฮะ
Who you playing with?
ออยพลตะไก
คิดถึงเพื่อนอยากให้เปิดจังเลยต้องหยุดไปตั้งหนึ่งเดือนนะ
เออ ช่วงนี้อยากเปิดเว้ย
น่าเบื่อ
พอเปิด รู้ไหมพอเปิดแล้วอยากกลับบ้าน
เออเป็นอย่างนี้
นั่นแหละวิถีชีวิตคนมด
<laughs> ทุกอย่างมันเป็นตรงข้ามชีวิตตลอดอะ
พอไม่เห็นเพื่อนประมาณหนึ่งสองสองเดือนเว้ยมันจะรู้สึกคิดถึง
ไม่ได้ไม่ได้หนึ่งถึงสองเดือนหนึ่งถึงสองวัน
กายแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งข้ามคนนะคนเลือกอาวุธมาเออผิดผิดผิดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โทรมันก็ไม่เหมือนแบบ
หนึ่งถึงสองวัน
เพราะโทรมันก็ไม่เหมือนอยู่ด้วยเออ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงสองวันก็เหงาแล้ว
สกายเอาดาบให้คนเล่นดาบยาวเปล่า
ชีวิตอัปรี
คิดถึงเวลาที่พลพลโดนเหยียบอะ
<laughs> ไอ้ โดนโดนแบงก์กระทืบอะ เออดี
อุ้ยสกายมัน
คิดถึงตอนคาบพละอะ
โอ้คน ดาบยาวกว่า
ตอนคาบพละที่ให้ต่อตัว
เออแม่แบบจะตายให้ได้
แล้วไปตอน
เรียบร้อยนี่โอ้
แล้วมารู้สึกเหมือนแบบคนที่โดนเหยียบมาเป็นทาสอะ
เหยียบพลทีนึงพล ตอนนั้นเหยียบพลกับเกมไง
ไอ้พวกมันอ่อนแอเว้ยยิ่งเก็บนี่ยังกระดูกเปราะบาง
เราน่าจะเปราะกว่าอีก
จริงเหรอ ไอเกมมันไม่มีเนื้อหนังเลยเว้ย
อุ้ยดาบยาว
โอเคโอเค
วันๆกินแต่มาม่าเผ็ด
<laughs> ดาบเฟเฟอร์
เคยคิดว่าชีวิตเราต่างกับมันมากไหม
ยังไงอะนายกินแต่มาม่ามาม่าจืดๆไม่ใส่
เราก็ไม่เราเราไม่ได้กินมาม่าเรา
ไม่อ่า
แต่ของเราเราเป็นอีกเมนูหนึ่งที่กินบ่อยมากข้าวไข่เจียว
นั่นแน่ โดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอร่อยก็ยังดีกว่า
ไม่ไหวแล้วด้วย
เฮ้ยข้าวไข่เจียวชอบนะเว้ย ใส่ซอสเทริยากิ
งั้นข้าวไข่เจียวเป็นเมนูที่สุดยอดมากโห
สกายเคยเจอคนนี้เคยสู้กับคนนี้ป่ะสกายเคยสู้กับคนนี้ป่ะ
ใส่ซอสเทริยากิโคตรอร่อย
เนี่ยสกายเคย
ดีใจที่จังที่ได้คุยด้วย
อ๋อ โอ้ย
เออเหงาอะอยากหาเพื่อนใหม่ๆ อ๋ออ๋อ
อ้อ
sniper
สกายกูมีโล่นะเว้ยมันจะตีกูไม่ได้ สกาย
คุยกับไอ้พลแค่สามคน
เฮ้ยนี่อยู่ ใช่โดนปิวแล้ว
ว่าวันวันวันหนึ่งที่วันนั้นวันหนึ่งที่เราย้ายโรงเรียนออกไปเราจะโทร Discord ก่อน
อันนี้
ฮ่า
ได้แค่แกไม่เปลี่ยนแค่แกไม่เปลี่ยน
เฮ้ย มันมีปีศาจ
แค่แกไม่เปลี่ยนไอ
นี่ไง
เราไม่เปลี่ยน
รหัสดิสเลยกัน
เรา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 จำรหัสได้
เราก็จำได้ รหัสเดียวกับ Gmail เราอะ
เยี่ยม รหัสเราก็เดียวกับ Gmail
ไอโดนล็อก ปิ้ว
ใช่
แต่รหัสเรามันมันมันงูเง่ามากอะแต่ก็ไม่รู้เหมือน
เฮ้ยไปไหนทั้งหมดสกายมาแล้ว
ยังไง
กันว่าไม่โดนแฮ็กได้ยังไง
อะไรอ่ะเฮ้ยจ้า โดนโล
เจอกัน
มาร์คบาเรีย
หรือว่าจะพอแค่นี้ก่อน นายจะไปยังอ่ะออย
กำลังมันเลย
ฮะ
อยู่บ้านทำอะไรเนี่ย ทั้งวันเนี่ย
ทั้งวัน
ชีวิตประจำวัน
สกายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นั่ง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 นิ่งๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเดินไปเดินมาหาหนังสืออ่านอ่านหนังสือ
ดูเอวดูเอว
ฮะ
เสร็จก็ก็เออก็นั่งนิ่งๆแล้วก็นั่งกินข้าว
สกายอยู่ไกลอ่ะ
นั่งนิ่งๆแบบนั่งแบบ
นั่งกินข้าวเสร็จก็
เออเออใช่ไหม
เห็นป่ะ
นั่งเหมือนคนหมดอะไรตายอยาก
สกายมาโอ้โหดาบยาวสามคน
โอ้ไม่หาเลยเล่นน่ะ ของเล่นก็มี
แบตแบตเราไม่อืดอ่ะเราก็ใช้แป๊บเดียวสักประมาณสองสามชั่วโมงแบตก็หมดละ
ไป
ให้ออยไลฟ์ไง ไลฟ์ เล่นบัดดี้ไฟกัน
ให้เราไลฟ์ไหมล่ะ ไลฟ์ปะ
เล่น
แต่
เออ
บัดดี้ไฟเปล่าบัดดี้
เราไลฟ์เราไลฟ์ Among Us นะ
ได้
โอเค
เซิร์ฟนี้ไม่จำกัดว่าเราจะเล่นเกมอะไรเว้ย
เปิดไลฟ์ดีกว่า ออมเล็ตเดเอ่อเดแคร์อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวลอง live stream นะ
เอามันตกได้ด้วยเหรอเราเริ่มมีบาเรีย
ตกใต้ดิ
ไอ้พล
ลอรี่ดูไอ้ซื้อ
ขอไปดูไลฟ์ตัวเองก่อนว่ามีคนดูกี่คน ว้าวสามคน
เมื่อไหร่จะหนึ่งพัน sub นะจะได้ stream ง่ายๆโดยไม่ต้องใช้แอปอื่น
เฮ้ยสกายมันจะฆ่ากูแล้วสกายมันเอ้ยเอ้ยมันโดนมันโดน
อ๋อหนึ่งพัน sub มันจะ stream ใน YouTube ได้เลยเหรอ
สวยเอาเลยเอาเลยเอาเลยสกายกำลังเอ้ยสกายโดนจิ้มสกายพอแล้ว
ฮัลโหล
โอ้ยสกายมันโดนมันโดนมันนั่งเลยมันนั่งเฮ้ยมันมันเจ็บมันเจ็บอุ้ย
ว้าว
อะไรอ่ะดูเอวเฮ้ยสกายมันโดนล็อกมันโดนล็อกสกายมันโดนล็อกแล้วโอ้ยมันมันหลุดว่ะ เฮ้ยสกายเอามันเอามันมันเจ็บมันเจ็บถ้าโดนจังๆมันเจ็บ
เออ ไม่เราออกปะ ออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนีหนี กด F กด F เกือเรียบร้อยมันพังบล็อกเว้ยเรียบร้อย
อย่างน้อยก็กัน damage ได้
เฮ้ยมาโดนล็อกมาโดนบล็อกเฮ้ยมาโดนมาโดนขังสกายทุ่มเออเออ เฮ้ยสกายเรื่อยๆล็อกตัวมันไว้มันล็อกตัว
ฆ่าตัวตาย
เฮลเหรอไม่ต้องเฮลเออสวย เฮ้ยสกายโดนคอมโบเฮ้ย เฮ้ยล็อกมันล็อกมาแล้วมันล็อกมัน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันหน้ามืดมันหน้ามืดเออเฮ้ยมันจะตายมันจะตาย
เราเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยชอบ
โอ้ยโอ้ย
stream YouTube เท่าไหร่ไม่รู้เป็นอะไร
ทำไมอ่ะหนุกจะตาย
ไม่ชอบ stream แล้วไม่ชอบ stream YouTube ไม่สนุกเพราะว่าเพราะว่าเราลืมบอกไปว่า ว่าเราจะไม่ voice revival จนกว่าจะถึงหนึ่งพัน sub
เฮ้ยเฮ้ยถามหน่อยดิ แล้วออยอ่ะ เขาเรียกนะ
ปากไว้
<laughs> ลืมคำถาม อะไรวะ
ถามมาถามมา คิว แอนด์ เอ
ทำไมนาย
จังหวะนี้
ทำไมนายถึงแบบ ต้องอ้างว่าตัวเองเป็นแบบผู้ชายด้วย Why not?
เพราะว่าอย่างเพราะว่าชีวิตที่ใช่สำหรับเราเราไม่ค่อย มีความสุขที่ส่วนใหญ่คนจะคิดว่าเราเป็นผู้หญิง
ตายมันตายมัน ตู้มันเจ็บ
เฮ้ยเปิดในเพศนี่
น่าจะตก
ให้เพศ
ตาย
ขนาดตอนแรกอะยังไม่กล้าเปิดเสียงตัวเอง
สบายใจกว่าถ้าสมมติว่าคนคิดว่าเป็นผู้ชาย
สกายเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นดาบใหญ่
ทำไมออยชอบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเฮนรี่
เพราะมันสนุกดี เราชอบทำ เอ ยู อื่นอ่ะ
เอ ยู คืออะไร Alternate Universe เหรอ
อืมอ่าฮะ ก็ทำ เอ ยู แยกออกมาจากเรื่องจริงของเฮนรี่สติกมินอ่ะ
แบบย้อนเวลากลับไป
นายรู้ไหมว่าคลิปแต่ละคลิป คลิปแต่ละคลิปของเราไม่ใช่คลิปดั้งเดิมของเฮนรี่
คนเล่นโล่
เอ้า
เป็นการทำ
นี่แหละ
เอยู
ไม่
โล่
แยก
ย้อนเวลากลับไป
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น เอ ยู ที่ติดติดอยู่ในเอ่อ teleporter หรือว่า เอ ยู ที่ช่วยชาวได้
อยู่บนหัวทำไมอ่ะ
ก็มีหลายอัน
ถามไปสิไอคนที่เป็นแมวสีชมพูสีม่วงมันคือใคร
คิตตี้แคทหมายเป็นช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งที่ที่สร้าง
ชื่อ
เอ ยู ที่ดังมากๆขึ้นมา
ดังตรงไหนอะซับน้อยกว่าออยอีก
แต่ว่านางแต่ว่า ไม่ไม่ไม่ถ้าสมมติว่านับ sub จริงๆแล้วอ่ะคิตตี้แคทใหม่อ่ะมี sub อยู่ที่พันสองนะแต่ว่า
แล้ว
แต่ว่าเพื่อนเพื่อนของเขาอ่ะเผลอไปกดลบลบลบบัญชีอ่ะ ลบบัญชีผิดอ่ะก็เลยต้องสร้างใหม่และเริ่มใหม่หมดเลย
โดนหมดเลยสกาย เฮ้ยไม่
ช่องดั้งเดิมมือช่องอะไร
มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ช่องก็ชื่อเดิมนั่นแหละแต่ว่า
เฮ้ยมันโดนสกายมันเจ็บ
มี sub เป็นพันแต่ว่า
สกายสวยโดนท่านั่นแหละ
คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนของช่องนั้น
ท่าสองมาท่าสอง
ลบ
ดีมากดีมากเราเกลียดมัน
ท่าสองนี่ เฮ้ยโดนโดน
เออ
กดเลขห้ากดขังกดขัง
แล้วเขาเรียกนะ
ทีมเมอร์ทีมเมอร์ทีมเมอร์เนี่ยทีมเมอร์
เขาไออีเมลอันนั้นมันเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ
มันมันหน้ามืดมันหน้ามืดเฮ้ย ตาย
ฮัลโหล
เพิ่ม เฮ้ยมันดาวเออจะชนะละสกาย เลขห้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กดเลขห้ากดเลข กดเลข เปิดแม่ง
เฮ้เฮ้ขอขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ อะไรเหรอ
โอ้โห เออเรียบร้อยเป็นไง
ขอถามอะไรหน่อย
What
เวลาไปโดน
What do you want to
ปิด
อะไร
say me?
stream แป๊บนึงได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวปิดเสียงออยนะ
เฮ้ยเอาโดนลุก เอาหมดแล้วอ่ะ
จะได้บูลลี่คนอย่างเต็มที่
อ๋อ
ไม่กล้าพูดใจดี
อะไร
อ๋อ
เอา auto มันมา
ปิด stream
ปิดไปแล้ว
ปิด stream ดู